การลงทุนคืออะไรครับพี่
ยังไงครับถ้าในมุมเราแบบอธิบายง่ายก็คือเราแค่เอาเงินไปลงเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็อยากได้ผลตอบแทนกลับมา
ของผมเนี่ยการลงทุนในความคิดผมก็คือเป็นเครื่องมือหนึ่งครับพี่ในการที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งใจไว้ถ้าเรากำหนดเป้าหมายทางการเงินได้ว่าเราจะใช้เงินก้อนนี้เมื่อไหร่
การลงทุนได้ เมื่อไหร่
เราจะเลือกเครื่องมือถูกแต่คนส่วนมากที่แบบมาปรึกษาผมแฟร์ลงทุนอะไรดีพี่ควรจะลงทุนอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยลงทุนอะไรให้ได้ผลตอบแทนสูงสุดดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะถามกลับไปว่าแล้วเป้าหมายของพี่ลงทุนคือเรื่องอะไรเราก็ต้องมากำหนดเป้าหมายกันว่าเป้าหมายทางการเงินเราจะใช้เงินก้อนเนี้ยครับคือเมื่อไหร่ถ้าเรากำหนดได้3ปี5ปีหรือเกษียณอายุ 20-30 ปีอย่างเงี้ยถ้าเรากำหนดเป้าหมายถูกแล้วเราค่อยไปเลือกเครื่องมือทางการเงิน
อ่า อืม 20 ปีอะไรเงี้ย อืม
mindset ข้อที่2ครับก็คือเราต้องศึกษาหาความรู้ในสินทรัพย์ทางการเงินต้องทบทวนแผนอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยปีละ1ครั้งกลุ่มแรกก็คืออาจจะเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วและมูลค่าไม่ผันผวนถ้าอยากไปซื้อแบบก๋วยเตี๋ยวกินเราก็ต้องมีเงินสดเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำข้อเสียก็คือถ้าเราฝากไว้เยอะๆฝากไว้นานๆมันจะถูกเงินเฟ้อกิน
อ่า อืม แล้ว เงินฝากอาจจะเสี่ยงต่ำสุดแล้วกันความเสี่ยงที่มันยกระดับขึ้นมาอีกหน่อยน่าจะเป็นเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้
พันธบัตรรัฐบาลพวกหุ้นกู้พวกตราสารหนี้พวกนี้เรามีสถานะเป็นเจ้าหนี้
เจ้าหนี้ค่อนข้างจะมั่นคงนิดนึงเพราะว่ารัฐบาลเป็นคนค้ำไว้เนาะต่อไปก็หุ้นกู้หุ้นกู้คือแบบเอกชนยืมเงินเราเขาก็ให้ดอกเบี้ยเราความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงใช่
แต่ข้อดีที่เราจะได้ก็คือเราให้ใครยืมเงินแล้วเขาแบบเป็นผู้กู้ที่ดีหน่อยนะให้ผลตอบแทนเรากลับมาเป็นดอกเบี้ยส่วนหลังจากที่เรากู้แล้วครบกำหนดเขาก็จะให้เงินต้นเรากลับคืนมาโอเค
อ่ะส่วนที่สามน่าจะเป็นหุ้นฐานะเป็นเหมือนแบบเจ้าของร่วม
คือเราเป็นเจ้าของก็เราที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยสมมติถ้าธุรกิจมันดีใช่ไหมธุรกิจมีกำไรก
ใช่ ถูก็
จะจ่ายปันผลคืนให้เจ้าของหรือถ้าสมมุติว่าเราเกิดแบบไม่อยากลงทุนและไม่อยากถือหุ้นตัวนี้แล้วเราอยากจะขายหุ้นนี้ทิ้งไปเนี่ยเราก็อาจจะได้ส่วนต่างกำไรหรือถ้าเกิดสมมติราคาหุ้นมันไม่ดีราคามันลงก็อาจจะเป็นส่วนต่างจากการขาดทุนกองทุนก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยเราจะกำหนดเป้าหมายการเงินเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เลือกสินทรัพย์ทางการเงินแต่เราแบบอาจจะเลือกไม่เก่งไม่รู้ว่าจริงๆเราหุ้นตัวนี้มันดีไหมหุ้นกู้ตัวนี้ดีหรือเปล่าทองคำน้ำมันนั้นมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยกองทุนรวมเนี่ยมันจะมีผู้จัดการกองทุนคัดเลือกไอ้ตัวสินทรัพย์เหล่านั้นเข้ามาในกองทุนของเขาแล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยนโยบายการลงทุนเนี่ยตรงโจทย์ตรงเป้าหมายเราไหม
โอ้ อืม อืมอืมอืม ยังไม่เก่ง อืมอืม อ่า อืม อืม อ่า ส่วนสุดท้ายน่าจะเป็นส่วนพวกสินทรัพย์ทางเลือกอะไรต่าง
อาจจะแบบอยู่นอกตลาดแล้วอย่างเช่นพวกทองคำแล้ว
ๆบิตคอยอะไรเงี้ยเออ
บิตคอยได้หรือว่าเราไปลงทุนทำธุรกิจเปิดร้านกาแฟกับเพื่อนก็ถือว่าเป็นหุ้นรูปแบบหนึ่งเหมือนกันอยู่นอกตลาดหรือแบบของสะสมของแบรนด์เนมพระเครื่องทีนี้ก็อย่าลืมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพราะว่าสิ่งที่เราเคยพาเรามาจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะพาเราไปต่อในอนาคตก็ได้
อ่า เออ